ออกไปเติมภูเขาวันนี้ความสุขเพิ่มขึ้นทันที
ความ
99.99% เลยทริปนี้ไม่มาเสียดายแน่นอนค่ะ
บอก
วันนี้เราจะพาทุกคนไป recharge ร่างกายและหัวใจกันที่ไทรโยคมันตรารีสอร์ทที่พักสุดชิลแบบติดริมน้ำทุกห้องวิวหลักล้านแต่ราคาสบายกระเป๋าแค่คนละ
วิว
1,200 บาทได้ทั้งที่พักกิจกรรมบุฟเฟ่2มื้อแบบคุ้มเกินคุ้มเลยค่ะ
ได้ บุฟ
ห้องพักของเรานะคะ ก็จะเป็นห้องแอร์เตียงเดี่ยวสำหรับ
สำ
2 คนห้องน้ำส่วนตัวของใช้ครบไม่ต้องหอบอะไรมาเยอะเขาก็ยังมีห้องเตียงคู่และก็ห้องพักแบบ
ห้อง และ
3 คนด้วยนะคะ แถมทุกห้องเนี่ยได้วิวแม่น้ำเป็นของตัวเองด้วยนะคะ แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ค่ะ เรานั่งแพออกจากที่พักชมวิวเพลินๆลมเย็นๆถึงจุดลอยคอแล้วก็กระโดดจ้าตอนแรกเนี่ยก็จะแอบกลัวเสียวๆหน่อยนะคะ
ถึง ตอน กลัว
แต่พี่ staff เขาดูแลดีมากค่ะสนุกจนลืมกลัวไปเลย
เนี่ย สนุก
แล้วก็ลอยคอกลับถึงที่พักเลยค่ะ ส่วนเรื่องกินไม่ต้องห่วงกินได้ไม่อั้นเพราะเป็นบุฟเฟ่ต์ทั้งมื้อเช้าแล้วก็มื้อเย็นข้าวเส้นน้ำพริกแซ่บเติมกินได้ไม่อั้นเลยค่ะกินกันแบบจุกไปเลย
ค่ะ
อาหารมีให้เลือกเยอะมาก ตื่นเช้ามาใส่บาตรแบบชาวมอญนะคะ ชุดตักบาตรพร้อมชุดมอญ199 บาทถ้าจะเช่าชุดถ่ายรูปเล่นๆก็แค่
หรือ
50 บาทเองค่ะ ได้ feel วิถีชาวมอญสุดๆ เป็นไงคะสาวมอญของเราวันนี้ สวยน่ารักผมยาว หนวดยาวด้วยค่ะ หนึ่งคืนที่ไทรโยคมันตรารีสอร์ทอิ่มทั้งภูเขาสายน้ำสายหมอกสุขเต็มร้อยแบบไม่ต้องเติม
เต็ม ความ
อยาก recharge แบบนี้ต้องลองมาที่นี่ค่ะไทรโยคมันตรารีสอร์ทกาญจนบุรี
ก็ต้อง